มาถึงตอนนี้ผมก็ได้แนะนำวิธีการใช้โปรแกรมตั้งแต่การติดตั้งมาถึงการตั้งดวงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะต้องขอชี้แจงไว้ ในส่วน ตรงกลางเนี้ย สักนิดหนึ่งว่าผมกำลังสอนการใช้โปรแกรมนะแสดงหรือสาธิตการใช้โปรแกรม แต่ผมไม่ได้สอนการดูดวงนะครับ ดังนั้นใครซื้อโปรแกรมไป หรือสมัยนี้เรียกว่าแอปนี่แหละแอปกับโปรแกรมก็อันเดียวกันนี่แหละนะครับ ในทางคอมพิวเตอร์อย่างนักคอมพิวเตอร์นักเขียนโปรแกรมอย่างผมมันคืออันเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่า user จะบอกว่าแอปคือมือถือโปรแกรมคือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอะไรก็แล้วแต่ ก็จะชี้แจงว่า เรื่องของการดูดวงไม่เกี่ยวนะครับส่วนถ้าผมจะพูดเลยเถิดไปด้วยความมัน ในการพูดในช่วงนั้นไปถึงการดูดวงด้วยอะไรด้วยอันนั้นก็ถือว่าเป็นโบนัสเป็นของแถมไปนะครับ และดังนั้นท่านจะต้องไม่มาถามผมนะครับว่า อันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไรใช้ไหม อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคำถามอย่างนั้นนี่มันคือการคำถามว่าให้สอนดูดวงแล้วนะครับว่าดูยังไง อันนั้นดูได้ไหมอันนี้ดูได้ไหมเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องมาถามนะครับผมสอนการใช้โปรแกรม ส่วนการดูดวงท่านจะต้องไป เรียนเอาเองหรือไม่ก็มาเรียนกับผมเนี่ยมาเป็นลูกศิษย์ผมนะครับต่างหาก โอเค มาดูที่ดวง ในจานสามร้อยหกสิบองศากันต่อนะครับ แผนภาพตอนนี้ตั้งเป็นแบบวงดวงมีกำเนิดอย่างเดียวนะครับ แถวที่ผมต้องบรรยายเอาเพราะว่าไม่ไม่มีเมาส์นะ แถวแรกแสดงจานหมุนนะครับถ้าเราไม่แสดงมันจะเป็นแบบนี้ครับ อ่าคือจานหมุนหายไปเหลือแต่ดาวแต่ว่า มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแค่เอาไว้แบบปิดปิดเปิดเปิดเพื่อเราจะเอาภาพนี้ไปใช้ทำอะไรนะครับ เส้น ระยะวังกะนะครับอันนี้ถ้าใช้ในจานอื่นเช่น จานหมุนแถวที่สองเนี่ยผมตั้งสามร้อยหกสิบใช่ไหมครับถ้าผมตั้งเป็นเก้าสิบเงี้ย ถ้าแสดงเส้นระยะวังกะมันจะมีขีดเล็กๆสีแดงตรงมุมของกากบาทนะครับ นะฮะ ดูดีๆนะฮะสีแดงขึ้นมาปิดสีแดงไปนะครับ หรือถ้าจานสี่ห้าก็เช่นกันระยะวังกะ ในแกนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตามหัวลูกศรที่ชี้กลางจานเนี่ยนะครับ อ่า อ่าอีกอย่างหนึ่งคือผมจะพูดไปโดยสาธิตการใช้เนี่ยผมไม่ได้รอให้ท่าน บางครั้งนะครับเพราะว่าผมพูดคนเดียวผมไม่ได้รอให้ท่านดูทันนะท่านต้องมาดูซ้ำมาทวนเอาเพราะว่ายิ่งคนไม่มีพื้นฐานมันจะนึกไม่ออกว่าอะไรเหรอระยะวังกะอย่างเงี้ยนะครับเส้นระยะวังกะมันจะจิ้นไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นคำสั้นๆนะครับ ถ้าคำเต็มผมอาจจะเรียกว่าเส้นขอบเขตระยะวังกะ นับจากแกนที่ตั้งอะไรเงี้ยมันยาวท่านก็ต้องต้องเดาเอาเหมือนกันว่าผมหมายถึงจุดไหนของโปรแกรมเพราะว่าผมผมไม่สามารถ มีนิ้วชี้ลงไปได้ในดวงนะครับ ตัวเลือกถัดไปครับ วงทึบโปร่งนะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นลูกเล่นที่เปิดปิดเส้นวงทึบโปร่งให้เพื่อใช้ในการกะนะฮะกะว่า ดาวที่อยู่ซ้ายขวาห่างจากแกนเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับที่ใช้ใช้สายตาเอานะครับแต่โปรแกรมเองก็ช่วยหาให้พวก สุรังสีนะครับจุดกึ่งกลางพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับ เลขแสดงองศานะครับ ถัดจากจานหมุนลงมานะครับจานหมุนนี่มีไปตั้งแต่สามร้อยหกสิบ เก้าสิบ สี่สิบห้า สิบเอ็ดครึ่งห้ากว่าเงี้ยนะฮะเนี่ยเราก็เลือกไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวเลขสเกล ก็จะมีบอกว่าไม่แสดงนะครับกับแสดงเป็นองศามันจะขึ้นเฉพาะบางอันนะครับเช่นถ้าแปลงในจานสี่สิบห้าขึ้นเก้าสิบ เก้าสิบขึ้นนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นสามร้อยหกสิบขึ้นแต่พอเป็นยี่สิบสององศาเนี่ยเลขมันจะไม่ขึ้นละสิบเอ็ด ห้านะครับเพราะว่ามันมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะจริงๆในจานอื่นก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะเพราะมันเป็นเลขประมาณประมาณหนึ่งองศา ถ้าใครใช้โค้งสุริยาตก็จะโค้ง มาประมาณหนึ่งองศาต่อหนึ่งปีแต่จริงๆมันก็เป็นแค่การประมาณนะครับบางไม่ตรงเป๊ะนะครับตรงเป๊ะเนี่ยเราก็ต้องใช้ค่าโค้งสุริยาตเอานั่นเองนะครับ ตัวถัดไปครับนะเดี๋ยวผมจะไปจบที่วงดวงนะครับ วงดวงเนี่ยตอนนี้ผมเปิดกำเนิดอย่างเดียวแล้วใช้จานเก้าสิบอยู่นะครับพอดีเลย นะถ้าผมเปิด อ่า อาร์ ที มันคือการเปิดกำเนิดกับจรปัจจุบันฮะ R นี่ย่อมาจากภาษาอังกฤษว่า radix หรือกำเนิดนะ radix แปลว่ารากรากฐานมูลฐานก็คือกำเนิดนั่นแหละ อ่า อาร์ ที ก็คือ R กำเนิดกับ T transit transit แปลว่าดวงจรปัจจุบัน มันแปลไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับภาษาอังกฤษแปลว่ามาเยือนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ จรมาจรไปท่องเที่ยว transit เนี่ย แต่ว่าเราแปลในศัพท์วงการโหรเราแปลว่าดวงจรปัจจุบันมันก็กลายเป็นสองวง <coughs> ถัดไปครับ R กับ V อ่า R ก็กำเนิด V นี้ อ่ายากแหละมันเป็นภาษาเยอรมันนะครับผมไม่พูดที่มามันแปลว่าการก้าวไปข้างหน้านะครับ ก็คือดวงโค้งสุริยาตหรือพูดเต็มๆก็คือดวงจรตามอายุขัยด้วย โค้งสุริยาตแล้วแต่นะครับภาษาอังกฤษก็คือ solar arc direction นะ อ่า ตัวเลือกถัดไปแสดงเป็นสามวงครับ อาร์ วี ที คือกำเนิดโค้งแล้วก็จรปัจจุบัน ตัวเลือกถัดไปเป็นสี่วงครับกำเนิดโค้ง วี หนึ่ง คราวนี้เราแยก V เป็น วี หนึ่ง กับ วี สอง นะครับ วี หนึ่ง หมุนไปตามปกตินะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา วี สอง ก็หมุนไปอีกทางหนึ่งเรียกว่า converse นะ แล้วก็ T ก็เป็นสี่วง สี่วงก็เต็มหน้าจอแล้วฮะตอนนี้ทำให้เราใช้พื้นที่ได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว หรือจะซอยวงให้มันถี่กว่านี้มันก็เล็กแล้วนะครับ อย่างอันนี้นี่คำแปลก็ล้นมาทับนะครับ ผมก็จะไปปรับนิดนึงนะครับ ตั้งค่าหน้าต่าง แล้วก็เลื่อนกรอบลงไปนะครับ จริงๆก็บังนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ครับ มันไม่ทำให้เราแม่นขึ้นหรอกครับ ก็บังนิดๆหน่อยไม่เป็นไรครับ โอเค กลับมาที่แผนภาพนะครับ อันถัดไปครับ คราวนี้ท่านรู้แล้วก็คือ อ่า เอามาซอยย่อยอีกว่าเป็น R วี หนึ่ง วี สอง T แล้วก็ R P T R P V แล้วก็ R P V T และสุดท้ายคือ T อย่างเดียวนะครับ ย้อนกลับมานิดนึงนะครับ R V หนึ่ง V สอง ก็คือโค้งไปข้างหน้าโค้งกลับทางครับ R P P ตัวนี้ก็คือ progression หรือ secondary progression นะครับ ดวงจรสุริยะสุริยะคตินะครับแปลไทยผมมันนึกชื่อไม่ค่อยออก เพราะว่าแปลแล้วไม่ได้ใจความนะครับ ภาษาอังกฤษคือ secondary progression นะครับนั้นถ้าเป็นสี่วงก็ P R P V T ก็คือตัวนี้ ส่วนระหว่างแสดงวงจรเองก็ตรงนี้ และถ้าไม่แสดงดาวเลยก็ไม่นะครับ ก็เหลือจานหมุนโลนๆแบบนี้ก็ครับเอาละครับ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวแล้วนะครับ ก็เลยขอเป็นแค่นี้ก่อนครับ